คือสมมุติว่าคันคือไปหลอก บาดนี้เฮาก็ยกขวมก็ได้ ได้ยินบ่ คือว่าเฮาปั้นไปทางนอก เฮาอวยก็ได้ เออ นี่ขาลาว เอ้า
เอาขาเขาก็ได้
แขน
แขนนี่ไง เอาขึ้นมา
ไอ้สกินปั้นซ่อยกันไวๆ
เอาแขน
มา ลูกหลานมา
เอาแขนขึ้นจังซี่บ่
มาปั้น มาปั้นหุ่น
โอ้ย กะส่ำแขนเฮาเนี่ยเนาะ มีข้อศอกมีหยังจังซี่นะ เออ เอว โอ้
โอ้ ยกมือไปเลยตัวนี้ ยายดำ
ลาวใหญ่
<laughs> ยกมือไปเลย ลาวม่วนแฮง
โอ้ เบิ่ง เออ เฮ็ดหน่อย ก็มีเขามีหยังคือเก่านี่ล่ะ
คนผู้น้อยเนาะ คนผู้น้อยกระดูกก็น้อย ขี้เถ้าก็น้อย โอ้ สมกับคนเลย
ขาข้างนี้คือใหญ่แท้
เออ ข้างหนึ่งคือใหญ่ ข้างหนึ่งคือน้อย
สกินเจ้า อันนี้ ป้าข่อยแอวเบี้ยวเด้นี่
ขาให้มันซื่อๆ แน่ติ ขานั่น
เออ เกิดชาติหน้า
ขาดีๆ แน่ ขาซื่อๆ ตรงๆ แน่
ตรงๆ แน่
ยังให้โก่งนะ กลับมาก็ให้มันตรงๆ แน่ ขาคือเป็นจังซั่นบัด
บ่เฮ็ดให้มันมีหัวเข่านำ
เออ
เอาเป็นว่าขาออกไปพุ้นนี่ก็เกิบอีก
เออ เฮ็ดเกิบคือหยัง
เอ้ย มือ เอา
ได้ยินบ่ล่ะล่ะ เอาผ้าขาวมาแต่งพระเวท
ไอ้สูง
แต่งไปบอกกล่าวแล้วเนี่ย
ก่อน ก่อน
เดี๋ยวอันเบา แขนบ่ทอกัน แขนยาว แต่งให้มันงาม แต่งให้เรา
แต่งให้งาม
แต่งให้สวยหน่อย จะสวย
ผู้ไหลปั้น
แขนไหล่ก็บ่ทอกันบ่าวนั่นน่ะ โตสูงโตต่ำน่ะ
วางไว้แน่ติละ พวกกระบุงกระตาน่ะ พู้นไปวางไว้อยู่ห้อง
อย่าไปขึ้นไว้โลด เออ
พอละบ่
แม่นเบิ่งว่า เออ สมควรก็ว่าไปก็ได้
แขนทางพุ้นใหญ่ แขนทางนี้บ่ซื่อเด้อ
ให้มึงไอ้สกิน
เอ้า กดได้สิ เว้าอย่าง
เอาพอละบ่
แขนทางนี้มันสั้น แขนทางนั้นมันยาว
อันนั้น
ทางนี้ยาวบ่
เออ
ใส่เด้อ ให้เราสิใหญ่แน่จังได๋ แล้วก็ขายกัน
แขนทางนี้เอาใส่อีกแน่
ตะกี้เราค่อมๆ แน่จังได๋ ว่าให้สูงเด้อ
เออ แบ่ง แบ่ง แบ่งให้มึง
แขน เอาแขนเติมอีกแน่ทางพี้
แขนทางไหนเติม
ทางพี้เติมขึ้นอีกแน่
เออ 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 เออ
พอหรือยัง
อ๋อ นี่ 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 ตั้งนี่ นี่ ตั้ง
เออ พวกว่า
ผมคือกัน ผมคือกัน
พอแล้วบ่พี่นาง
เออ เอา
งามนะ งามนะ
เห็นเบิ่งนี่คือ
ฝั่งละจักคู่ พ่อใหญ่ ฝั่งละจักคู่ สาม พ่อใหญ่บ่
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
สองดอก ใส่สองดอก
ฝนสิตกแฮงอยู่บ่ เอาเข้าฮ่มไปแล้ว
ใส่คนละดอก ข้างละดอก
แบบนี้ล่ะ
โอ้ นี่ นี่
มันจะใส่
ใส่เลย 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 ใส่เบิดก็ได้
มันบ่มีหยังเลย
แขนทางนั้นสิน้อย ทางนี้แหม เอามาเติมอีกเทิงๆ ยังจักหน่อยหนึ่งก็ดีเด้
มีอยู่ในกอไผ่ มันก็มีหน่อไผ่
เออ บ่มีหยัง
ทางใด ทางนี้น้อยบ่
เออ นั่น หัวนี่ นี่หม่องนี้ขาทางนี้ก็ใหญ่อยู่หน่อยหนึ่ง เออ เออ
คนแท้เลย
ได้บ่
ได้
ได้ เออ ใส่นมให้เราแหน่ เห็นว่าบ่มี
เอาแล้วมีจักหน่อย เงินเหรียญ เงินเหรียญเท่าไหร่
32 บาท
เออ 32 บาท
เงินเหรียญเธอ 32 บาท อยู่ในอันนั้น เขา โอ้ย อยู่ในอันนั้นน่ะ เอาหมดเงิน
32 บาท
เอามาให้เราเนี่ย
ครบเลย เพราะว่า
ครบ 32
เออ ครบ 32 เกิดเจ็บเจ็บตายเฮาก็
บ่มีเด้ อยู่นี่นี่
พี่ได้ตามีแล้ว
เออ พูดเอาใส่ไม้ เอาใส่เข็บ ใส่ขา ใส่หู ใส่ปาก ใส่ดัง แม่นมาหมดล่ะ เอาใส่เลย เออ
ตาน้อยนี่เนาะ
หนูตาคือบ่ซื้อ
ตาบ่พอกัน
ตา ดัง ข้อ เข็บศอก เข็บ
ดังโด่งๆ
เข็บใส่ปากแน่ เออ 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 ปาก เออ ปาก ใส่ไปหน้าอก หัวใจ หัวใจ ใส่ไปเบิด หัวใจ เออ นม เออ
นิ้วมือเด้
ใส่มือ
นิ้วมือ ห้านิ้ว
เอาไว้จะว่าใส่ไป เออ แขนขา เข็บศอก โอ้ย เบิดแล้ว 32 อย่าง เออ
เขาเนี่ย
เอาไว้ยังไง แม่น เออ
ใส่มือหา
ครบ ครบ 32
32
เออ ให้ครบ 32 บ่ได้ขาด บ่ได้บ่ขาดเลยว่า กะซั่นก็จุไปหุ่นก็ได้